เฮาลืมถือเสียมมา สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาว Sopha เด้อ มื้อนี้สาว Sopha กับแม่ก็สิพากันไปหาอาหารชั้นสูงเนาะ อาหารชั้นสูงที่สาว Sopha เว้ากะบ่ฮู้สิอันเป็นโตใดเนาะ เฮาไปลุ้นเบิ่งนำกันเลยเจ้า ถือไม้ถือกะต่าไป มื้อนี้เป็นฮอบทำอิดเนาะ ที่เฮาสิออกไปหากินอยู่ป่าอยู่ดง เพราะว่าโดนแล้วสาว Sopha บ่ได้ไป เนื่องจากว่าใช้เวลาพักผ่อนนะ มื้อนี้ก็ไปลองเบิ่งเจ้าเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิรอดหรือบ่นี่นะ <laughs> ไปลุ้นนำกันนี่แหละ จักว่ามีเขียดด้วยเนาะ โอ้ เฮาลืมถือเสียมมา
เจ้าก็ให้นี่ก็ได้
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้า อันจริงแต่ทางมาก็เป็นป่าแหละ แต่ว่าอันนี้ใช่เป็นป่าหน่อไม้เนาะ เห็นบ่ เออ เห็นบ่ เขาแหย่แล้ว เอ้า บ่ได้ฮังใหญ่เด้ เจ้ามาเห็นมื้อไหนได้ แล้วเขาแหย่แล้วนี่นะ ไข่มดแดงเจ้า เขาแหย่ก่อนแหละ เขาแหย่แล้ว เขาแหย่แล้วเป็นฮังๆ เลย บ่น่ามามื้อนั้นอยู่ในต่ำๆ นี่แหละ ยังเขาเอาเลย ฮังอยู่บ่อนนี้นะ สาว Sopha เห็นตั้งแต่อยู่นะเนาะ ตอนสาว Sopha มาขุดเขียดพู้นแหละ แต่ว่ามันยังบ่ทันได้เป็นไข่ บัดเฮามาแหย่มื้อนี้ เพราะว่าอันนั้นเลย เขาเจ้าแหย่ก่อนเลย หนามเจ้าเอ้ย เพราะว่าโดนแล้วบ่ได้ย่างป่า บ่ได้อันหาอันแบบนี้นะ อาจจะเป็นไม้แหย่เฮาเนาะ เฮาก็สิตัดยาวๆ แหน่ เพราะว่าถ้าเฮ็ดสั้นนะ มันก็สิแหย่บ่ถึงฮังมันเด้ ในระหว่างไปเฮาก็แนมซอกหาแถวต้นไม้นี่แหละ เพราะว่าฮังมันอยู่แถวต้นไม้เด้ แต่ว่ายังบ่ทันเห็นจักฮังเลยซุมเจ้า แนมเบิ่งซอยข่อยแหน่
นะ
ในเทิง
ยัง
ยังบ่ เทิงเพิ่นยังน้อยเจ้า ตัวนี้ก็ยังน้อยนะแต่ว่ามันบ่ทันได้เป็นไข่
ธรรมดาอะไรเป็นของนี่ไม่รู้ค่ะ
มันหละหัวจะเป็นไข่ ไป
ว่าธรรมดาละทางน้อยก็ได้
อันนี้มันบ่ได้เนาะ ที่แม่บอกว่าหังน้อยก็เป็นไข่ถ้ามันหละ หละน่ะก็หมายความว่า แบบมันเป็นท้ายปีเนาะหลังจากที่วิทย์ท้ายปีไปแหละ มันก็สิมีไข่มันหังน้อยก็มีแต่ว่าอันนี้มันยัง ส่วนแล้วก็หังมันกำลังเริ่มก่อสุเจ้ามันบ่ทันได้เป็นไข่เป็นหยังจักเทื่อ มันก็สิออกหาหังสิใหญ่ๆกว่านี้แหน่จักหน่อย มื้อนี้เราสิได้กินอยู่บ่ไข่มดแดงนี่ สิมีหังให้เราแหย่อยู่บ่เนาะ ลำบากลำบนตอนถือไม้นี่แหละคุณเจ้าเอ้ยนี่ ใครแต่ว่าไม้มันบ่หนักปานใดนะ ยังบ่เห็นจักหังเลยบ่ ยังบ่เห็นเลยบ่ <laughs> ยังบ่มีวี่แววเลย หั่นเด้ เขาแหย่แล้ว เขาแหย่เลย โอ้เจ้าเอ้ยเขาแหย่เลยหั่นเด้หังนั่นน่ะ มามัดกระตาเฮาก่อนทุกเจ้าเพราะว่า เฮาสิแหย่เบิ่งอีกเนาะแม่ บางทีเขาตอนเขาแหย่มันบ่ทันเป็นไข่เขาเจ้าก็ปะ แต่ว่าเฮาสิมาแหย่ล้ำอีกว่าจะ มีไข่หรือบ่ โอ้ลมแฮงอีหลี ย้านแต่กระตาเฮานี่แหละ <laughs> มันบ่อยู่หม่องเก่านะ เพราะว่าลมแฮงๆเจ้า
เห็นบ่
เห็น เห็นได้แม่ มันรีบ
นี่ของแม่ มันยาวมันหลง
เลยได้ไข่ลีกมันจะเจ้าเอ้ย
จะไปเบิ่งดอนนึงกันเนาะ
นอนได้ เขาไปหลอกหาบางห้างมันก็ไปยังไปปะตะกตาเมียนพุ่น
นะ ไปปากมันนะ
ไป
ปากดามัน
เอาเจ้ากระตาไปปะไปก่อนแล้วก็สิไปหลอกบางห้างมัน อันนี้เขาก็ ปะกระตาไว้เดี๋ยวก็ มาหลอกหาเนาะมันจะสบายเพราะว่าเขาแหย่เลยเด้ ปะกระตาปลาใหม่ไว้ ยังบ่เห็นเลยเจ้า ตกมายามนี้เขาเจ้าก็เริ่มจูดป่าจูดหยังเลยได้ เพราะว่าใบไม้ใบตองหล่นเลยเด้มันใกล้สิหมดแล้วเขาเจ้าก็จูดป่าไปปกติเนาะ เขาจูดกับแบบว่าเฮาทางไปมันสะดวกสบายหั้นนะ มันก็แปลนไปอีกอย่างหนึ่งบ่แล้วก็ใบไม้ก็ปลงใหม่อีก คือบ่เห็นเลยแม่ คือบ่เห็นจักหังเลย บ่เห็นเลยเจ้าเอ้ยเลาะไปเลาะมากะ ฮะ
ว่าเขาเนี่ยไม่แท้ที่ไง
เขาแหย่หมดเลยบ่เห็น เขามาแหย่ก่อนอีกคือเจ้า
นี่จะได้
ใช่ เออเป็นเครือเลย
บอก
เอาละเอามาไว้ใช้อัน นั้นอันนี้ สิแกงหน่อหมอกหน่อไม้แกงหน่อไม้ทุง โอ้แม่นี่ เสียเลยสิเจ้าเอ้ยอย่าดราม่าเด้อ แม่สาว Sopha นะ แข็งแรงเนาะ บ่ต้องอันดราม่าเด้อที่อันแม่เราเป็นคนขึ้นเนาะป้าตัวนั้นให้งามแม่ ขึ้นบ่ได้สูงนะสิเจ้ากะนี่มีกกงอย
มาส่ง มาส่ง
งามดีเนาะนี่ แต่ใบยานางเจ้านี่ งาม ใบงามแฮงสิเจ้า ใส่แกงหน่อไม้เนาะใส่ออมใส่ ออมบอกออมไว้อีกจังก็ได้หมดเลยเอาเมื่อไว้
อื่นนี่จะหัน
ฮะ
ว่ามืออื่นนี่ว่าจะหันบ่ ทำไปดิ
พูดไกลโพด
ไปใช้นี่นะโทษหันไหนหลอกมาหันเลยจ้ะ อยู่ข้างนาบางช้อนหัน ข้างนาเห็นที่เด็กเฮ้ย
บ่เห็นนางบ่แดงจักหังเลยสิเจ้าเอ้ย มื้อนี้ฮะ เขาแหย่หมดเนาะ เมื่อยเลาะหาเจ้าบ่มีเลยหอมนายเฮาสุภานะเขาเจ้าแหย่หมด เฮาสิเลาะขวบมาเบื้องพี้ อันนี้มีแต่กกไม้ยาง หมากอันนี้นะ แม่ อันนี้ก็ชาวสุภาก็ลืมเลยนะว่าเขาเจ้าเอิ้นหมากหยังนี่แต่ว่ากินได้เนาะ เฮาไปทุบเอานี่ ทุบเอาอันกินใจมันในนี่เด้ ลืมเลยว่าเป็นหมากหยัง เลาะหังได้กะเห็นแต่ หังน้อยเจ้ามาแม่เพิ่นสิลองเบิ่ง ฮะ
เห็นแม่
จักแหละ มันสองหังพู้
ท้องห่างห่างห่าง
เฮ็ดแล้วแม่มันเด้แม่นบ่ คือนะนี่เป็นต้นไม้น้อยเด้อเราสามารถปักได้เด้อเจ้าในนาชาวสุภาเองเด้อ ได้แม่มันผู้ทางเทิงผู้เด้ แม่คืออดบ่ได้เนาะไปทางแรกเห็นแต่หางน้อยเจ้าหางใหญ่บ่เห็น อาสิมาจัดการเบิ่งหางน้อยนี่ จะบ่ยับออกแม่มันเลยตกใส่
แม่มันจ้ะ
เหนียวเลยเนาะ เก็บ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 
ไม่ใช่ ไม่ใช่ล่ะ
นี่ อ้าวสองหาง
โอ้ยเบาเงิน
หึ
จังบ่
พี่ได้หางตัวนี้ได้สะ
เอาก็ ใช้ แม่มันก็
แม่มัน <laughs> แม่มันก็เอาไปตำเมียงกิน ค่ะ พี่ตาสิไปกินอยู่บ่มื้อนี้นะ
ใช่
<laughs> ก็เห็นอยู่เป็นไข่ลีบมันนะแม่ ห่างแล้วตัวนี้เนาะ ยังตัวนี้ดิ
สาม
ไม่ต้องมา เอ้าได้แต่แม่มันเจ้าเอ้ย
จ้ะ
นี่
ลงที่อ่ะ
เบิดแล้วเบิ่งรูปไปบ้านดูข้างหลัง เออบ่มี มีบ่เท่าบ่ได้เบิ่งแม่ ใช่ หึ
ว่าไม่จะหอยไม่แก่มาก ไม่หอยมากเลย
ใส่เขาใส่เท่า
เฮ็ดเลยนะหอยเขาเอาไม่ได้ไปจองไปจอง ไปจองที่เฮ็ดหอย
ฮะ ห้วยนี่ก็คือน้ำขาดวังเบิดเลยสิเจ้าสอนกุ้งเจ้าว่าได้เนาะแม่ มาสอนกุ้งเจ้าว่าได้ เด้ ก็คือห้วยบนนี้ก็สิเป็นแก้งเด้อแก้งความไปความมาและยามฝนก็มันสิงามแบบหนึ่ง ตอนนั้นไปเอาเท้าอยู่วังนั่นตอนนั้น แต่นี่ใบตองหลายเลย ปะ บัดนี้ก็สิได้ความไปเบิ่งข้างในอีก ปะไม้ใบแล้วก็เลาะหาคือเก่าที่เจ้า น้ำหลายดิ มีหมากกะทันบ่มีซ้ำ ตัวนั้นก็เป็นหางน้อยแหละที่เจ้าเอ้ยหางบ่ใหญ่นะเฮาแหย่ก็บ่เป็นไข่ เขาแหย่หมดแล้ว โอ้ป้าผู้เจ้านี่ เขาแหย่หมดแล้วบัดนี้นะ บ่ได้กินแหละไข่มดแดงมื้อนี้ หมดเลยบ่ฮะ
ทางนั้นเขา ตอนมา
สาว Sopha แนมหาอันหางมดแดงนะ จนลายตาไปหมดเลยตอนนี้ ก็คือบ่เห็นเลย มีแต่เห็นเป็นหางน้อยๆอะนะ หางมันหากะเห็ดนั่นเด้มันบ่เป็นไข่นะเจ้า จนลายตาหมด <laughs> บ่เห็นเลยหางมดแดง เนี่ยเบิ่งกกได้ก็ไม่ใช่ม้อยไม่ใช่ม้อย ตัดให้ยังนี่แม่ ตัดเลยยัง
ทบทวี
เครือยังนี่
มันก็ได้
เครือกระแดง เครือกระแดงนี่เขาเห็ดขอบสวิงค่ะ อันนี้จะเป็นเครือกระแดงที่เจ้านะคะสิเอาเมื่อเห็ด ขอบสวิงสวิงสอนกุ้งนะที่เจ้านี่อันนี้แหละเขาเห็ดขอบมันนะ เมื่อไปจะเกี่ยวเห็ดขอบมัน มันสิแน่นหนาดี ตัวเขาไปเห็ดอันอู่นะก็เครือนี่บ่ เห็ดขอบอู่ก็คือเครือนี่ที่เจ้าเราจะพาได้ย่างก่อนได้บัดนี้ นี่ก็มาฮอดจุดขามคือกันเลยเด้ แค่นี้น้ำหวยแบบว่าบ่หลายไปเจ้าถ้าสอนกุ้งนะก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่นะ เด้ ถือว่ายังมีบ่เลิกอ้าวเมื่อกี้นี้ปลา ถือว่ายังมีบ่เลิกบ่ตื้นอยู่ห้วยกะ นี่ บางวังก็ตื้นบางวังก็เลิกนะนี่ แต่ว่ามันเริ่มขาดวักขาดวังไปแล้ว ครึ่งได้บ่ ได้บ่บ่ได้สิครึ่ง เอา บ่ถูก มันคานะ ไม้ยาวโพดบ่ หังนะสิเจ้า ครึ่งได้บ่ ถือว่าการครึ่งไม้ก็ยากเติบเด้อ
มันยาว
แต่ว่า เราจะพาจับกล้องสิเจ้าเอ้ย นี่ จักตึงจักบ่ตึงเด้อ เอาบ่ผ่าขอนี่ เด้ เอาโกย <laughs> ทำรุ่นนำกันตอนอยู่หลุมสิเจ้า
มาอีกมาอีก
อ๋อ ตาขอบนั้นแล้วเลย ไปเบิ่งนำกันบัดนี้ ได้หรือบ่
แม่เอาจอย
อาโกยเอ้ย มีแต่แม่
แม่ก็พลาใช่ไหม
มีแต่แม่มันเจ้าบ่มีไข่เลยนี่ เครือหมากอันนี้เจ้า อันสาว Sopha เนาะ ตอนนี้เคยหลิ้นตอนยังน้อยนี่ เอามาประกอบเฮ็ดเฮือนแล้วก็เฮ็ดตั่งนั่งประมาณนี้เด้ แต่ว่าเฮายื้อบ่ถึง ใส่เบิ่งใกล้ๆกะ จักเอิ้นหมากหยัง สาว Sopha ก็บ่จื่อเนาะ เด้ บัดมาเลาะหาแท้ได้เห็นฮังน้อยๆอันนี้เจ้าเอ้ย มันบ่พอเห็นฮังใหญ่นะ ฮังน้อยบ่มีไข่ บัดมาย่างเลาะแท้ๆก็บ่เห็นเจ้าเอ้ย คิดว่าสิได้ก็บ่ได้ซ้ำมื้อนี้นะ มีแต่ได้แต่แม่มันเนาะ ไข่มันบ่ได้ เห็นบ่ อันเขาเจ้าจั่งขายแพงเจ้าเอ้ย เพื่อสิแหย่ได้นะ บ่แม่นง่ายๆเนาะ
ว่าอึดอีหลีละ
บ่มีเด้อ แต่เก่าเบิดเนาะ มาเบิ่งผลงานเฮามื้อนี้ก่อน มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง บางทีมันเพิ่มขึ้นเจ้า มีแต่แม่มัน บ่มีไข่มันเลยเด้ กับนั่นแม่น้อยๆมันเด้ บ่มีเจ้าเอ้ย เลาะแต่พี้ไปนา เลาะแต่นากลับมาเนาะ คนละฟากห้วยก็ยังบ่มีคือเก่า ถือว่าการหาอยู่ของหากินของเฮามื้อนี้กะ ถือว่าการหาอยู่หากินของเฮามื้อนี้กะบ่หมานเจ้าเอ้ย บ่ได้ซ้ำแหย่ไข่มดแดงนะ อาหารชั้นสูงเฮาปีนี้มันมีบ่หลายเนาะ บ่คือแต่ละปีนะหลายๆ เจ้า ปีนี้นะบ่มีซ้ำ ถ้าเบิ่งบาดหล้าเนาะ ถ้าว่ามันสิมีได้ อันนี้คือแบบบ่ได้เลยเจ้า หลังจากแหย่ไข่มดแดงบ่ได้ บัดนี้สาว Sopha กับแม่ก็สิได้พากันกลับเมือเฮือนเมือซานเนาะ หาซอกแนวใหม่อีก <laughs> บ่ได้ไข่มดแดงแล้วกะ สำหรับวิดีโอนี้สาว Sopha ก็สิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่ในวิดีโอต่อไปเด้อ บ๊ายบาย